ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะ สำหรับวันนี้ จะได้พูดเรื่องมงคลสืบต่อจากที่พูดมาแล้ว ถึงเรื่องมงคล ที่มีพระบาลีว่า ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง เป็นคำบาลี ซึ่งจะแปลความง่ายๆว่าการอยู่ในประเทศ ที่เหมาะสม ความเป็นผู้ได้มีบุญได้ทำมาแล้ว แต่การก่อน และการตั้งตนไว้ชอบรวมสามประการ เป็นอุดมมงคล นี่หมวดหนึ่ง ที่พูดมาจบไปแล้วหมวดหนึ่งก็สามมงคล ในหมวดนี้ ก็มีมงคลอยู่สามประการด้วยกัน จะพูดถึงประการแรกเสียก่อน คือการอยู่ในประเทศที่เหมาะสม ปฏิรูปเทสวาสะ โดยมากท่านก็แปลว่าการอยู่ในประเทศอันสมควร แต่ว่าที่แปลนี้ก็เพียงแต่เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเข้าใจง่ายขึ้น ว่าประเทศอันสมควรนั้นก็คือประเทศที่เหมาะสมนั่นเอง คำที่แปลมาเป็นภาษาไทยนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่นัก สำคัญที่การเข้าใจความเข้าใจในความหมาย ของแต่ละข้อแต่ละมงคลนั้นให้ดีก็แล้วกัน เพราะเรามุ่งหมายที่จะให้ได้เอามาเป็นข้อคิดพิจารณา ดำเนินชีวิตเป็นสำคัญ ปฏิรูปเทสวาสะ หรือการอยู่ในประเทศอันเหมาะสมนั้น ท่านกล่าวไว้ว่าประเทศที่เรียกว่าเหมาะสมนั้นคือ ประเทศที่มีบุญญกริยาวัตถุ สามประการ มีทานศีลภาวนาเป็นต้น อยู่เป็นประจำ และประเทศที่นวังคสตุศาสตร์ ของพระพุทธเจ้า ได้เป็นไปรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลมีการปฏิบัติกัน อย่างเคร่งครัดรัดกุม ประเทศเหล่านั้นเป็นเรียกว่าประเทศอันสมควร หรือประเทศที่เหมาะสม การอยู่ในประเทศเหล่านั้นก็ชื่อว่าเป็นอุดมมงคล การอยู่ในที่ใดก็ตาม ถ้าหากว่าที่นั้นเป็นที่ที่พรั่งพร้อมไปด้วยเหตุปัจจัย อันเป็นไปในทางฝ่ายดีแล้วก็จะชักนำบุคคล ให้เป็นไปในทางดีได้ง่ายขึ้น แม้แต่การ งานอย่างอื่นก็เหมือนกันเช่นคนค้าขาย อยู่ในถิ่นที่เขาค้าขายกันก็มักจะค้าขายเป็น คนที่กระทำการเกษตรการเกษตร อยู่ในถิ่นที่เขาทำการเกษตรกันทำการเกษตรกัน <coughs> ก็มักจะทำการเกษตรได้คล่องแคล่ว อยู่ในที่ใดชุมนุมชนใดที่มีสิ่งที่เหมาะแก่ ที่นั่น ก็มักจะเป็นไปได้ง่ายในทางนั้นๆในเรื่องทางพระศาสนาเรื่องความดีความงามความงามก็เหมือนกัน การที่คนจะมีความดีความงามได้นั้น ต้องอาศัยเหตุปัจจัยหลายอย่างไม่ใช่อย่างเดียว หรือสองอย่าง การอยู่ในประเทศ ที่เหมาะสมนั้นเป็นประการหนึ่งเหมือนกัน การอยู่ในประเทศที่เหมาะสม ถ้าได้อยู่แล้ว ก็ทำให้บุคคล เป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยความดีความงาม เป็นเหตุให้หลีกออกจากทางที่ไม่เหมาะสมต่างๆสามารถที่จะเปลี่ยนปลีกตัวออกมาได้จากความไม่ดีนานาประการ แล้วก็ไป สั่งสมบารมีคุณงามความดี ได้ขึ้นโดยง่าย บุญญกริยาวัตถุสามประการนั้น <coughs> ท่านทั้งหลายก็เข้าใจกันอยู่แล้ว คือทานศีลภาวนา ในที่ใดเขามีการบริจาคมีการให้ทานกัน ถ้าพูดแบบยุคใหม่ก็อาจจะเห็นว่านั่นก็เป็นทางที่จะให้เราเสียเงินเสียทอง ที่อย่างนั้นต้องหลีกเสียให้ไกล จนกระทั่งบางคนว่าต้องหลีกเสียให้ไกลถ้ามีการเรียรายบอกบุญ ที่จริงเป็นการเข้าใจผิด ไม่ต้องหลีกไปไหน มีเท่าไรก็ทำเท่านั้นแต่ว่าให้พิจารณาก็แล้วกัน ว่าเป็นการบุญการกุศลจริงหรือไม่ <coughs> ถ้าหากว่าเป็นการบุญการกุศลจริง เรามีความสามารถที่จะทำได้เท่าไหร่ก็ทำไปเท่านั้น แล้วก็พยายามที่จะทำเจตนาคือความตั้งใจของตน ให้เป็นไปด้วยดีทั้งสามการคือทั้งในเวลา ทั้งก่อนแต่ที่จะบริจาค ทานทั้งขณะในขณะที่บริจาคทาน และหลังจากการบริจาคทานแล้ว พยายามที่จะให้จิตใจ แจ่มใสปลอดโปร่งไม่คิดไปในทางที่เสียหาย คิดไปในทางที่ผิดเช่นคิดเสียดายเป็นต้น อย่างนี้ทำให้จิตใจไม่ดีเขวไปแล้ว บุญญกริยวัตถุแม้แต่ข้อว่าทานอย่างเดียวเท่านั้นก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายถ้าจะทำกันจริงๆแล้ว ต้องอาศัยหลักหลายอย่างหลายประการ การพินิจพิจารณา อันเป็นตัวปัญญานั้นก็รวมอยู่ในเรื่องของทานด้วย ไม่ใช่เป็นตัวปัญญาไม่ใช่เป็นตัวทาน แต่เข้าไปประกอบกับทานด้วย ถ้ามี การพินิจพิจารณาให้ดี มีตัวปัญญาดีแล้วทานก็จะบริสุทธิ์ผ่องใสแจ่มใส ทำให้มีผลมาก การให้ทานยังประกอบต้องประกอบด้วยคุณธรรมอีกด้วย คือต้องมีเมตตาธรรม แล้วจึงให้ทาน มีกรุณาธรรมแล้วให้ทาน อย่างนี้ ถ้าหากว่าให้ทานไปด้วยอำนาจแห่งความลุ่มหลงเฉยๆ สักแต่ว่าทำตามกันไป ย่อมจะมีผลน้อย <coughs> ผลนั้นได้อยู่แต่ว่ามีผลน้อย จะเป็นผลเฉพาะในปัจจุบันทันตาเห็นว่าได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ทำให้มีชื่อเสียงคนรู้จักว่าได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้ แต่ว่าผล ที่จะสุขใสแจ่มใส ภายในการข้างหน้านั้นน้อยลดลงไป จึงจึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำปัญญา ให้มีขึ้นในขณะที่จะให้ทาน แม้แต่การรักษารักษาศีลก็เช่นเดียวกัน ศีลนั้นมีศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรือศีลสิบของสามเณร จะรักษาศีลจะเป็นศีลประเภทใดก็ตามเถอะ ก็ต้องอาศัยปัญญาเข้ามาช่วยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ารักษาศีลอย่างเดียวแล้วไม่ต้องใช้ปัญญา ต้องมีการพินิจพิจารณาให้ดี ว่าที่เรารักษาศีลนั้นข้อที่หนึ่งไม่ทำปาณาติบาต ได้มีการละเว้นอย่างไรแล้วทำใจให้แช่มชื่นเบิกบานอย่างไร ข้อที่สองอทินนาทานไม่ลักของของเขาไม่ถือของของเขาที่เขาไม่ได้ให้ เราได้ทำแล้วมีความแช่มชื่นในจิตในใจอย่างไร จิตใจของเราคิดที่จะให้ไม่ใช่คิดที่จะลักขโมย ประการที่สามกาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม เราละเว้นได้ไม่ประพฤติผิดในกาม ในบุตรในบุตรปัญญาใน สามีของเขาก็ชื่อว่าเราได้ทำ สิ่งที่ดีที่งามแล้วทำให้จิตแจ่มใสปลอดปลอดโปร่ง พิจารณาเห็นชัดลงไปว่า การที่ประพฤติผิดในกาม ในบุตรธิดาของเขา ในสามีภรรยาของเขานั้นเป็นโทษ แล้วสามารถที่จะละเว้นทำได้ อย่างนั้นเป็นความแจ่มใสในจิตในใจของเราเอง เรารู้สึกสบายอกสบายใจ เรารู้สึกที่จะรู้รู้สึกว่าเราได้ทำความดีไว้ ศีลข้อที่สี่มุสาวาท การไม่พูดเท็จ ไม่พูดเท็จแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็มีปัญญาพินิจพิจารณาให้เห็นลงไปว่าเราไม่ได้พูดเท็จ พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการพูดเท็จ คำใดที่เป็นคำเท็จแล้วเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นในวาจาของเรา แล้วทำให้จิตใจแจ่มใส ปลอดโปร่ง สุราเมรัยก็เหมือนกันไม่ใช่เพียงแต่ไม่ดื่มอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่ามีความพินิจพิจารณาเกิดปีติโสมนัสว่า ละมาเสียได้ปลีกตัวออกมาเสียได้จากของมึนเมาต่างๆ ของมึนเมาต่างๆนั้นทำให้ชีวิตของคน มึนเมาตามของที่มึนเมานั้นไปด้วย แต่การปลีกตนออกมาเสียได้อย่างนี้ก็ทำให้ชีวิตไม่มึนเมา เมื่อไม่มึนเมาอย่างนี้ก็เป็นอะไรก็แจ่มใสปลอดโปร่ง การพินิจพิจารณาอย่างนี้ควบคู่กันไป แม้แต่การรักษาศีล นี่หมายถึงว่าให้ได้ผล เต็มที่ตามที่ท่านว่าบุญญกริยาวัตถุสามประการนั่นเอง แม้ภาวนาการเจริญภาวนาก็เหมือนกัน การเจริญภาวนาเป็นการปฏิบัติในทางจิตใจ แต่ก็ต้องมีความมุ่งมั่นเมื่อมีความมุ่งมั่นทำได้แล้วเกิดปีติโสมนัส ว่าเกิดมาแล้วก็ได้เจริญภาวนาจะมากจะน้อยก็ตามเถอะ แต่ได้เจริญภาวนากับเขา สามารถที่จะทำจิตใจให้เป็นภาวนาได้ แม้แต่การสวดมนต์ไหว้พระก็ยังดี แม้จะไม่ได้นั่งกรรมฐานโดยตรงเพียงแต่การสวดมนต์ไหว้พระก็ยังดีแล้วให้จิตใจ พ้นออกมาจากบาปจากอกุศลสักชั่วครู่หนึ่ง สักห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาที หรือถึงชั่วโมง ก็มีความดีอกดีใจปลื้มใจเป็นส่วนแห่งภาวนา อย่างนี้ ก็กล่าวได้ว่าเป็นบุญญกริยาวัตถุ บุญญกริยาวัตถุทั้งสามประการก็คือทานศีลภาวนานั้น ถ้าในที่ใดมีการบำเพ็ญกันดังที่กล่าวมาโดยสังเขปนี้แล้ว ก็กล่าวได้ว่าการที่จะอยู่ในที่นั้นก็เรียกว่าอยู่ในที่ที่สมควร การอยู่ในที่อย่างนั้นเมื่อเขาให้ทานกัน ก็เป็นเหตุที่จะได้ให้ทาน เมื่อเขารักษาศีลกันก็เป็นเหตุที่จะรักษาศีล การจะเข้าเมื่อเมื่อเขาเจริญภาวนากัน ก็เป็นเหตุที่จะให้ได้เจริญภาวนาจึงเรียกว่า การอยู่ในประเทศที่เหมาะสมหรือประเทศที่สมควร เป็นอุดมมงคลเพราะว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างนี้เอง แม้แต่เพียงสามประการเท่านั้นถ้าดูแลเป็นของง่ายไม่ใช่เป็นของยาก แต่จะทำให้เกิดผลจริงๆนั้นก็ต้องอาศัย การพินิจพิจารณามีปัญญาเข้าไปควบคู่กับการปฏิบัติบำเพ็ญคุณงามความดีนั้นๆไว้ ไม่เพียงแต่ว่าทำตามกันไปหรือทำตามเขาไป เขาทำอย่างไรก็ทำตามเขาไปอย่างนั้น นั่นก็เป็นแต่เพียงว่า ได้ทำได้กระทำความดีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ผลอย่างเต็มที่อย่างบริบูรณ์ แล้วจะว่าการอยู่ในประเทศ ที่มีการให้ทานอย่างนั้นแล้วทำไมจึงไม่เป็นอุดมมงคลแก่ชีวิต และมีแต่คนอื่นเขาทำเราไม่ได้ทำ หรือเขาทำกันเรื่อยมีการให้ทานกันเรื่อย มีการ <coughs> รักษาศีลกันเรื่อย มีการเจริญภาวนากันเรื่อยอยู่เสมอแต่ว่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นแม้จะอยู่ในที่นั้นก็ไม่เรียกว่าอยู่ในประเทศที่เหมาะสมหรือสมควร เพราะเราเพียงแต่ว่าสักว่าไปอยู่กับเขาแต่ว่าไม่ได้ทำ แต่ว่าก็ดียงอยู่ที่ว่า ไม่ได้ไปอยู่ในที่ที่มั่วสุมไปด้วยสิ่งที่ตรงกันข้าม ก็ยังดีขึ้นมานิดหน่อย แต่ที่จะให้บุญญกิริยาวัตถุสามประการเกิดนั่นย่อมเป็นไปไม่ได้การอยู่ในประเทศที่สมควรหรือเหมาะสม ย่อมมีพลานิสงส์คืออุดมมงคลอย่างนี้ ได้พูดถึงเรื่องการอยู่ในประเทศที่เหมาะสม โดยยก คำที่ท่านกล่าวไว้มา วางเป็นหลักในการที่จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องมงคลข้อนี้ ว่าบุญญกิริยาวัตถุสามประการ เป็นไปคือมีการบำเพ็ญกันอยู่ในที่ใด การอยู่ในที่นั้นชื่อว่าการอยู่ในประเทศอันสมควร อีกอย่างหนึ่งนวังคสัตถุศาสตร์ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีองค์เก้าประการ ได้เป็นไปโชติช่วงรุ่งเรืองในที่ใดการอยู่ในประเทศนั้น ก็เรียกว่าอยู่ในประเทศอันสมควร ที่ว่า รุ่งเรืองโชติช่วงนั้นก็หมายถึงว่ามีการศึกษาเล่าเรียนกัน นวังคสัตถุศาสตร์นั้นเป็นคำที่ไม่ค่อยจะได้ยินกัน รวมความง่ายๆก็คือ คำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่งถ้าแบ่งแล้วก็มีองค์เก้าประการด้วยกัน มีสุตตขยะเวทัลละเป็นต้น แสดงให้เห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มีองค์พร้อมทุกอย่างจะเป็นปัญหาก็ตามจะเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งก็ตาม จะเป็นธรรมะธรรมดาทั่วทั่วไปก็ตาม ก็มีอยู่พร้อม มีตัวอย่างมีอุทาหรณ์มีข้อที่จะยกมาให้เห็น จึงเรียกว่ามีองค์เก้าประการ องค์เก้าประการนี้ถ้าจะกล่าวโดยสรุปแล้วท่านอย่างในปัจจุบันนี้ก็คือพระไตรปิฎกนั่นเอง พระไตรปิฎกก็มีพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก ไตรปิฎกทั้งสามประการนี้ก็เป็นที่รวม แห่งนวังคสัตถุศาสตร์ หรือถ้าจะพูดให้ใกล้เข้ามาที่สุดก็คือพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยนั้นเป็นที่ รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าและคำสั่งของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติสิกขาบทต่างๆไว้เรียกว่าคำสั่ง ที่พระองค์ทรงสอนโดยทั่วทั่วไปนั้นเรียกว่าคำสอนจึงเรียกว่าคำสั่งสอน ภาษาบาลีว่าธรรมวินัย พระธรรมวินัยก็เมื่อ หลังจากพุทธปรินิพพานพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วก็ได้มีการสังคายนาร้อยกรอง รวบรวมประมวล ให้สะดวกแก่การที่จะศึกษาค้นคว้าต่อไปในภายหน้า จึงได้กำหนดขึ้นมาเป็นพระไตรปิฎกสามประการ คือพระวินัยปิฎกประการหนึ่งพระสุตตันตปิฎกประการหนึ่ง และพระอภิธรรมปิฎกประการหนึ่ง แม้แต่ปิฎกสามประการนี้ ฟังแล้วก็ยังยาก เพราะว่า สำหรับคฤหัสถ์นั้นไม่ค่อยจะได้ ศึกษากันอย่างแท้จริงว่าพระไตรปิฎกนั้นเป็นอย่างไร มีอะไรบ้าง แม้แต่คำที่จะเรียก ว่าพระไตรปิฎก ก็ไม่สามารถที่จะแจ้งออกไปได้ว่าพระไตรปิฎกนั้นมีอะไรบ้าง มีพระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรมสามประการ หรือถ้าจะเรียกให้เต็มคำก็พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก นี่เป็นปิฎกสามประการ ปิฎกสามประการนี้ก็เป็นที่รวมของนวังคสัตถุศาสตร์นั่นเอง ถ้าในที่ใดยังมีการศึกษาเล่าเรียน พระไตรปิฎกกันอยู่ในที่นั้นก็กล่าวได้ว่า ประเทศที่มี นวังคสัตถุศาสตร์ได้เป็นไปอยู่เสมอ รุ่งเรืองรุ่งเรืองโชติช่วง การอยู่ในประเทศอย่างนั้นชื่อว่าอยู่ในประเทศที่สมควร เพราะเป็นเหตุให้ได้ยิน ว่าพระวินัยปิฎกเป็นอย่างไร <coughs> พระสุตตันตปิฎกเป็นอย่างไร และพระอภิธรรมปิฎกเป็นอย่างไร คนในบ้านเมืองของเรานั้นโดยมากไม่ค่อยจะได้ทราบ <coughs> ถึงเรื่องพระไตรปิฎก แม้จะทราบกันดีว่าพระไตรปิฎกนั้นเป็นของสำคัญ แล้วก็เคารพกันนักหนาว่าเป็น คัมภีร์ที่เป็นหลัก ถ้าใคร ได้สร้างพระไตรปิฎกและถือว่าได้บุญได้กุศล อย่างมาก จะสร้างพระไตรปิฎกแต่ละทีแต่ละทีก็มีศรัทธาปราโมทย์ กันนักหนาว่าได้ทำสิ่งที่เป็นหลักไว้ในพระพุทธศาสนา การ สร้างไว้นั้นไม่ได้ศึกษาแต่เป็นการสร้างหนังสือไว้อย่างหนึ่ง ก็ยังดีที่มีศรัทธาว่าได้จะได้สร้างพระไตรปิฎก ดีกว่ามีศรัทธาว่าได้สร้างหนังสือหนังอย่างนั้นหนังสืออย่างนี้ หนังสืออย่างโน้นซึ่งไม่เข้าเรื่องเข้าราวไม่ตรงกับทานศีลภาวนา หรือไม่ตรงกับนวังคสตุศาสตร์หรือไม่ตรงกับพระธรรมวินัย หรือไม่ตรงกันกับธรรมวินัยอย่างสั้นๆ จะได้สร้างก็ยังนับว่าดีแล้วถ้าหากว่าได้สร้างแล้วได้มีความศึกษาได้มีการศึกษา ทำความเข้าใจให้ชัดเจน ว่าพระวินัยเป็นอย่างไรพระสูตรเป็นอย่างไรพระอภิธรรมเป็นอย่างไรไว้บ้าง ก็จะเป็นการดีชื่อว่า เป็นการอยู่ในประเทศที่มีมีพระไตรปิฎกหรือว่านนวังคสตุศาสตร์ดังที่กล่าวมา การที่จะศึกษาให้เข้าใจนั้น <coughs> เป็นขั้นต้น แต่ว่ายังไม่ใช่เป็นความสมบูรณ์ ศึกษาแล้วก็ต้องมีการปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วก็มีผลออกมาเป็นปฏิเวท แม้ปฏิเวทไม่ใช่ถึงขั้นสูงสุดถึงปฏิเวทที่เป็นการ ทำลายกิเลสได้เป็นขั้นขั้นตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไปก็จริง แต่ก็มีผลออกมาเช่นว่าให้ทานแล้ว มีผลออกมาอย่างนั้นรักษาศีลแล้วมีผลออกมาอย่างนั้น เจริญภาวนาแล้วมีผลออกมาอย่างนั้น หรือรักษาศีลแล้วมีผลออกมามาอย่างนั้น เจริญสมาธิทำสมาธิให้จิตใจสงบแล้ว ก็มีผลออกมา เป็นจิตใจที่ดีจิตใจที่แจ่มใสจิตใจที่สดใสจิตใจที่สบาย เจริญปัญญารู้สามารถที่จะเข้าใจว่ากิเลสนั้นติดตาม ที่จะคอยรังควานอยู่เสมอไม่ว่ากิเลสกองใด คอยติดตามอยู่เสมอปัญญาก็จะอย่างเห็นอย่างรู้ เมื่ออย่างเห็นอย่างรู้แล้วก็จะเป็นเหตุให้รู้จักหลีกเลี่ยง ไม่ให้ตัวเองเข้าไปคลุกคลีปะปน ไม่ให้จิตใจของตน ไปคลุกคลีปะปนอยู่กับบรรดากิเลสทั้งหลายเหล่านั้น อย่างนี้ก็เรียกได้ว่า ได้สร้างพระไตรปิฎกได้ศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกแล้วได้ปฏิบัติ ตามพระไตรปิฎกจนกระทั่งเห็นผลแก่ตนเอง แต่อย่างไรก็ตามเพียงแต่การสร้างอย่างเดียวก็ยังนับว่าดีดังกล่าวแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ ผู้ที่จะศึกษาพระไตรปิฎกจริงๆนั้นมีน้อยโดยมากกว่าหนังสือทั่วๆไปกันมากกว่า การศึกษาพระไตรปิฎกนั้นอ่านยากตรงที่ว่ามีข้อความ ท่านไม่ลัดความไม่ตัดความเลยแม้จะซ้ำกันหลายหนหลายครั้ง ก็ต้องกล่าวให้สมบูรณ์ดังที่ท่านกล่าวว่า สาถัง สัพยัญชนะ เกวลปริปุณณัง คือพร้อมทั้งหมด จะเอาเป็นเนื้อความหรือก็พร้อม จะเอาเป็นตัวหนังสือหรือก็พร้อมบริบูรณ์ทุกอย่าง จึงเรียกว่าเป็น พระไตรปิฎกที่สมบูรณ์แบบ พระไตรปิฎกที่มีอยู่ในบ้านเมืองของเรานั้นก็มีแพร่หลายอยู่แล้วในเวลานี้ ใครสนใจก็สามารถที่อาจจะอ่านได้ศึกษาได้ โดยเริ่มศึกษาที่พระวินัยปิฎกก่อนก็ได้ ที่พระสุตตันตปิฎกก็ได้หรือพระอภิธรรมปิฎกก็ได้ อ่านไปทีละเล็กทีละน้อยทำความเข้าใจ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะมีเวลาปลีกเวลา หรือเวลาไม่มีพอที่จะศึกษาอย่างนั้น ก็ศึกษาในเรื่องศีลศึกษาในเรื่องสมาธิ ศึกษาในเรื่องปัญญาให้พอที่จะปฏิบัติได้ก็ใช้ได้ ให้รู้ว่าศีลมีอย่างไรบ้าง สมาธิมีอย่างไรบ้าง ปัญญามีอย่างไรบ้าง อย่าให้เพียงแต่ว่าได้ยินกันมาได้ฟังกันมาหรือทำตามกันไป ทั้งนี้ ก็ให้สมกับที่เราเกิดมาในบ้านเมืองนี้คือประเทศไทยของเรานั้น เป็นประเทศที่กล่าวได้ว่ามีนวังคสตุศาสตร์ ได้เป็นไปรุ่งเรืองโชติช่วง คือมีการเล่าเรียนศึกษากันมีการตีพิมพ์กันมีการพิมพ์เผยแพร่กัน หลายครั้งหลายหนแล้วพระไตรปิฎกนั้นได้แพร่ทั่วไปหมดแม้ต่างจังหวัดก็มี เต็มไปหมด นี่ก็ได้กล่าวได้ว่าประเทศของเรานี่เป็นประเทศที่มี พระพุทธวจนะหรือมีนวังคสตุศาสตร์ได้เป็นไปโชติช่วงชัชวาล คือได้มีแพร่หลายนั่นเอง แต่ว่าความมุ่งหมายนั้นไม่ใช่ว่า ต้องการที่จะให้มีแพร่หลายอย่างนั้นอย่างเดียว ความมุ่งหมายที่สำคัญก็คือให้ได้ มีการเล่าเรียนมีการศึกษาและมีการปฏิบัติตาม ถ้ามีการเล่าเรียนมีการ เล่าเรียนศึกษามีการปฏิบัติตามและมีผลออกมาเมื่อไรก็กล่าวได้ว่านั่นแหละการอยู่ในประเทศนั้นสมควร นี่พูดถึงหลักที่ท่านตั้งไว้ นอกจากหลักสองประการว่าต้องมีนวังคสตุศาสตร์หรือต้องมีบุญญกริยาวัตถุแล้ว ท่านยังกล่าวถึงในสมัยก่อนในสมัยพระพุทธเจ้า ว่าในสมัยพระพุทธเจ้านั้น พระพุทธเจ้านั้น ประทับอยู่ในเมืองต่างๆเช่นเมืองราชคฤห์เป็นต้น ประเทศเหล่านั้นที่เหล่านั้นก็เรียกว่าการเรียกว่าประเทศที่เหมาะสม เพราะว่าถ้าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในที่นั้นๆก็จะเป็นเหตุ ให้บุคคลได้ยินได้ฟังได้เห็น สิ่งที่ดีที่งามต่างๆ อย่างที่ท่านเรียกว่าอนุตตริยะหกประการ มีการเห็น ที่ยอดเยี่ยมเป็นทัศนานุตตริยะ อ่าเป็นเหตุที่จะให้พบปะสิ่งที่ดีที่งามที่อยู่ในที่อยู่ในศีลในธรรม โดยอาศัยพระพุทธเจ้านั้นเป็นหลัก ท่านจึงกำหนดว่าสถานที่เหล่านั้นก็เป็นที่เรียกได้ว่าเป็นปฏิรูปประเทศ หรือประเทศที่เหมาะสมหรือประเทศที่สมควร แต่ไม่ใช่หมายความว่า เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดกาล แต่ประเทศต่างๆมันเปลี่ยนแปลงแปรผันไปได้บางทีก็เป็นประเทศที่เจริญในยุคหนึ่ง เป็นประเทศที่ไม่เจริญในยุคหนึ่ง อย่างในสมัยปัจจุบันนี้ บางเมืองบางที่ที่พระพุทธเจ้าเคยประทับ ก็กลายเป็นเมืองร้างไปแล้วก็มี เดี๋ยวนี้ไม่มีการศึกษาเล่าเรียนไม่มีการรู้เลยว่าพระธรรมวินัยเป็นยังไง พระพุทธวจนะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงไม่รู้กันเลย เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องสถานที่นั้น แปลสภาพไปตามกาลตามสมัย ไม่คงที่แน่นอน แต่ว่า กล่าวได้ว่าในสมัยนั้นยุคนั้นถ้ามี สิ่งเหล่านั้นเป็นอยู่เป็นไปแล้วก็เป็นประเทศที่เหมาะสมเป็นประเทศที่สมควร อย่างในปัจจุบันนี้บ้านเมืองของเรา มี พระพุทธวจนะ ที่เล่าเรียนศึกษาหรือมีคำสอนของพระเจ้าที่เล่าเรียนศึกษา พิมพ์กันแพร่หลายทั่วไป ประเทศของเราในเวลานี้ก็กล่าวได้ว่าเป็นประเทศที่สมควร หรือปฏิรูปประเทศ เหมาะสมที่จะอยู่อาศัย ให้เป็นเหตุเป็นเหตุให้ได้บำเพ็ญ สิ่งที่ดีที่งาม สำหรับผู้ที่รู้จักบำเพ็ญ ผู้ที่ไม่รู้จักบำเพ็ญแม้จะอยู่ในที่เช่นนี้ ก็ไม่สามารถที่จะบำเพ็ญ คุณงามความดีได้เหมือนกันเหมือนกับที่กล่าวมาแล้วข้างต้น นี้กล่าวได้ว่าประเทศไทยในปัจจุบันนี้เป็นปฏิรูปประเทศประเทศหนึ่ง เป็นประเทศที่เหมาะสมที่จะอยู่อาศัยเพื่อศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัย เพื่อที่จะศึกษาเล่าเรียนพระพุทธวจนะคำสอนของของพระพุทธเจ้า จึงมีนิยมกันว่าพอถึงหน้าพรรษา ก็พากันมาบวชที่เพื่อที่จะได้เล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัย อย่างนี้เป็นต้น หรือบวชชั่วระยะสั้น <coughs> ก็ถือว่า จะได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ก็ประเทศไทยกำลังเป็นประเทศที่กล่าวได้ว่าเป็นปฏิรูปประเทศ การอยู่ในประเทศอันสมควรเป็นเหตุที่จะให้เกิด เป็นสวัสดีมงคลดังที่กล่าวมาโดยสังเขปนี้ จึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน